เนี่ยจ๋าไปกินหม่าล่ามาเมื่อวาน มันจะอึไม่ออก มันจะแน่นไว้มันจะอึดอัดเลยทุกคน ให้กินอย่างนี้เลยนะ เอาโปรไบโอติกมากินอย่างนี้นะคะ วันละซองตอนท้องว่าง ตื่นเช้ามากินน้ำก่อนเลยนะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยโปรไบโอติกหนึ่งซอง ที่จ๋าให้กินน้ำก่อนเพราะว่าน้ำมันดีต่อร่างกายเรา มันทำให้แบบระบบการทำงานร่างกายเรามันทำงานดีขึ้นไง มันจะได้เอาของเสียออกจากร่างกายได้ได้ดี แล้วก็กินโปรไบโอติกตัวนี้เข้าไปนะคะ ตอนท้องว่าง เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ดีมันจะได้ไปเกาะลำไส้ได้เยอะเนาะ เราจะได้ถ่ายได้ดีนะคะ โปรไบโอติกตัวนี้จ๋าผลิตที่โรงงานของจ๋าเองนะคะ ควบคุมการผลิตเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไม่มีน้ำตาลแน่นอนจ๋าไม่ได้ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นโปรไบโอติกทั้ง สิบสอง สายพันธุ์ เป็นกลุ่มสายพันธุ์ที่ช่วยในเรื่องของลำไส้ ช่วยในเรื่องของการถ่ายโดยเฉพาะ ใครไม่ได้ถ่ายทุกวันท้องผูกนะคะ หรือว่านั่งห้องน้ำทีนานๆ ตัวนี้คือช่วยได้ดีมาก หรือใครที่น้องสาวมีปัญหาแสบคันมีกลิ่น คิโอโพก็ช่วยด้วย หนึ่งกล่องมียี่สิบซองกินแค่วันละซองนะทุกคน มันก็ช่วยทำให้ถ่ายได้ทุกวันโดยที่ไม่ปวดบิดด้วยนะ ไม่ได้ใส่ยานะคะ ไม่ปวดบิดไม่กระปิดกระปอยเลย ถ้าไม่ปลอดภัยจริงๆจ๋าคงไม่กล้าให้แม่จ๋าให้ลูกจ๋ากินด้วยแน่นอน ลองดูนะคะ ใครมีปัญหาด้านการถ่ายหรือว่าน้องสาวกดได้เลยค่ะ